สวย เจ็บอะไร ตอบก่อนเร็วเจ็บอะไรเร็ว เจ็บอะไรลูก โอ้ยใหญ่อยู่นะ ใหญ่ แต่ทำไมรีวิวบริการไม่ดี
แมวลูก
เรา
อืม อืม
โอ้
อืม
แม่โห
อ้าว มีข้างล่างด้วยลูก ข้างล่างคืออะไร
ไปว่า ตักห้องน้ำ
น้องกรุณาเก็บรองเท้าไว้ในบ้าน
เป็นตุ๊กติ๊ก
เดินเดินเดินไป
ไปโก
โอ้ตู้เย็นของข้างล่าง
แม่แม่
โอ้ข้างล่างเป็นที่นั่งเล่น อ๋อมีห้องน้ำด้วย นี่นะลูก ดีไหมนะ
นี่
นี่
มีตุ๊กติ๊ก
อืม
อืม ผมจะอากาศ อืม
ขาวๆแบบนี้สะอาดสะอาด
ดี
ไปดูข้างนอกก่อนไหม ดูข้างนอกก่อนไหม อืม แม่เก็บผ้าม่านก่อนนะ ระวังมันสูงมากเลย
เดี๋ยวไม่ได้นะ
ออกไปข้างนอกเรียบ
อุ้ยลูกมีเป็ดด้วย เห็นเป็ดยัง
เห็นไหม
เห็นเป็ดเดินไหม
เห็นเป็ด
เห็นเป็ดอันนั้นน้องอย่าไปเกาะนะเดี๋ยว
ลงไปเลยครับผม
ลงไปเลยครับผม ลงไปเลยครับผม เล่นเลยครับผม
แต่ เอาสี อันนี้เจชมพู
จ้าเอาสีชมพูนะเดี๋ยวมัดสีชมพูนะ
มัดสีชมพู
จ้าเนี่ย
กูไหน นะ เอากูไหน
เอาได้
เอา
เอาได้ สีชมพูเอาไหมคะเอาเอาเอา
เอาสีชมพู สีเหลืองสีเขียว สีชมพู แต่
ยิ้มยิ้มสวยๆหน่อยลูกยิ้มสวยๆหน่อย
ผม แมวมาแล้ว
ไหนแมวมาแล้ว
ไปเข้า
อ๋อนี่ไง
ทำไมกระโปรงเปิดอย่างนั้น
ลูกเป็ด
นั่งไหม นั่งกับแม่หรือนั่งคนเดียว เอาไม่นั่งไม่นั่งแล้ว
นั่งนี้ นั่งนี้
เรา
นั่ง นั่งนี้ นั่งนี้ แม่ นั่งกินขา อาจารย์กินขาเลยค่ะ บุ้ม ทางนี้
เดี๋ยวตอนเย็นใส่กางเกงมานะอันนี้สไลด์ อันนี้ใส่กระโปรงมา
ทางนี้
รูดลงมาเลยค่ะ
ไปไปทางนี้ก็ได้
โอ้ยโอ้
ก็ได้ มีก็ได้แล้ว มีก็ได้ แต่ที่ชมพูได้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 
แม่ช่วยรับ
ไป ไม่ได้ลงมา
ไป
เอาอีกเอาอีก
ขึ้นค่ะบันไดอยู่นู่นลูก
ไปตรงนู้น ไป ไปเห็น
ไม่เห็นอะไรขึ้นสองรอบแล้ว
ไม่เห็น
ไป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 กิน ไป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 กิน ไปไปไปกิน ไปไปไปกิน ไปไปไปกินไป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 กิน ไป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 กิน
ขึ้นเลยลูก
ไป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 กิน
ของเด็กลูกว่าเพิ่งขึ้นไม่ได้
ไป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 กิน
เอาอันไหนดีอันเล็กนี่ไหมลูก
ไปไปกิน
อันเล็กนี่ไหม
อันนี้
อันนั้นมันร้อนนะ
ไปเลย
เอาอีกเอาอีก
ค่ะค่ะไปเลยค่ะ
ไม่ ไปไป
ที่บ้านก็มีไม่เล่น ที่บ้านมันเล็กไปอ่ะลูก
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่นะ
ลงนี้ไหม ลงนี้ไหมไม่เรารับลงข้างล่าง
ตรงนี้ใช่ ตรงนี้ใช่ ชิว
พิว
ก่อนนะ นั่งก่อน จะมานั่งก่อน
มาเร็ว
เลย
ลูก
จะจะเดี๋ยวได้เลย
เร็ว เร็วลูก เดี๋ยวแม่ไปลงน้ำลึกก่อนนะ
ไหนเลยใบไม้อยู่
ที่ ที่
มากะ เออมาค่ะมาค่ะ
เอาอีกเอาอีก
เอาอีกไป มาเร็วหนึ่งสอง ลงมาเลยสาม
ช้า อุ้มแม่
แม่แม่อยู่นี่อยู่
ไปนะ ไม่ไม่ไม่ไป
มาดิ มากะ
ไปไป
มาเร็ว
ไปไป
อีอีเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเล่นใหม่ก็ได้นะ
อีอี
ใจแป๊บเดียว ฝนตกแล้วเนี่ย ลงมาเลย ลงลงได้ อย่าคิดอย่างนั้น คิดอย่างนั้น มาเร็ว
ว้าว ว้าวนั่ง
น่าจะมีโต๊ะนะโต๊ะนี้ โต๊ะกินข้าว อืม อันนี้เร็วเป็นน้ำเลย
Training is like training to make the first team.
มานี่ได้ไหลแบบนักบอลดังๆไหม
Any like famous player that I was playing with?
โอ้
Cannavani.
หลังจากที่เป็นเด็กฝึกของแอสตันวิลล่า
Any league, okay.
How will you say that? I say that three years. Three years. You agree. Greed was uh, in Media.
ขอบคุณค่ะ
แม่ดูไหน แม่ พ่อพ่อ
หืม
แม่แม่ แม่แม่ดูไหน แม่แม่
ได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กุญแจอยู่ไหนนะ ไปค่ะ ไปค่ะไปค่ะ
พ่อพ่อถ่ายรูป
อืมน้องถ่ายรูป
ยุงอันนี้ลูก
ไป
มียุงด้วย
ไปเล่นชิงช้ากันดีกว่า
นั่งกับเป็ด นั่งกับเป็ด
ไปนั่งสิลูก
นั่งกับเป็ดนะ
ไปนั่งกับเป็ดไป
ไปนั่งกับเป็ดหน่อย ไปนั่งกับเป็ด ไปนั่ง
น้องไหนทำหน้าดูเป็ดเมื่อกี้หน่อยสิเร็ว อะจึ๊
อ้าวชอบเป็ด
<laughs> น่ารักมากเลย น่ารักมากเลย
เป็ดเป็ดกับกับ
เบื้องหลัง
อุ้ย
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 เป็นแม่กู ผู้อุ้ม ผู้อุ้ม
ไปเว้ย
ป๊าป๊าพนังนี้
น้ำเย็นไหมตกลง
ป๊าป๊าพนังนี้ ป๊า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 พนังนี้ ป๊าป๊า
ไม่ทำท่าสิเปือน อืม ไม่ใช่มด มดค่ะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร มันต้องอีอะไร มันเห็นอะไรแล้วก็ โอ้ปะตังนี้แบบ เออนั่งใกล้ๆเก้าอี้ นั่งนั่ง
เบาๆนะลูกทำเบาๆ เดี๋ยวแมวตกใจ
ไม่ตกใจ จำเมาไหม
อืมเบาๆ
หนาวจังเลย ทำอะไร
กูบอกว่าเจอใจป้าพอ กูบอก
สองจุกนะ โอเคไหม
เอาอาจจะจมบุ
สีสีม่วงนะลูกอันนี้
อันนี้สีม่วง สีม่วงสีม่วง
สีม่วง
สีม่วงสีม่วงมัน
อืมอย่าจุ่ม
สีชมพู
ตากู
มันจูจะจับคนนะ
ต้นยาว
มันจูจะจับคน มันจูจะจับคนนะ มันจูจะจับคน
หนึ่งข้าง ลูกกินอันนี้ลูก แต่มันร้อนอ่ะลูกมันยังร้อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวแม่เอาแคบหมูให้ อืม อย่าทำตกนะ